ฮ่าฮ่าฮ่าวันทุกที PaPaZaชอบกินมะยมอยากจะกินโยซ้ายโยขวาPaPaZaชอบกินมะยมอยากจะกินโยซ้ายโยขวาPaPaZaชอบกินมะยมอยากจะกินโยซ้ายโยขวากินมะยมอยากจะกินจนชอบโยซ้ายโอเค วันนี้อโลเทปเทสเสียนพร้อมเสริมพร้อมประดมพร้อมโอเค วันนี้ฉันก็จะมาเล่นเหมือนเดิมนะเล่น survival ในเกาะนี้ซึ่งหวัดดีเจ้าเป็ดเจ้าเป็ดครั้งก่อนเราได้กินไข่ดาวเป็ดไปซึ่งวันนี้ ฉันก็จะไปออกไปผจญภัยข้างนอกแต่บ้านฉันก็ชื่อบ้านหลังนี้แล้วฉันมาไว้แล้วฮ่าฮ่าฮ่า มา เฮ้ยเสียอะไรอ่ะ อย่าบอกนะเอ้ยเดี๋ยว ท่านนั้นจะก็อยู่ท่านี้ไม่ใช่เหรอดูดิ คันนั้นจะก็อยู่ท่าเนี้ย โอ้โหอยู่ท่านี้ตลอดเลยโอ้ยลงก่อนไม่เอาไม่ชอบ อย่าบอกนะว่าอุ้ยจะเป็ดขอบคุณมากเลยนะเดี๋ยวฉันเอาไปย่านแป๊บเฮ้ยอย่าน้ำมันเนื้อฉัน น้ำมันไข่ฉันอย่าไปเผาอย่าไปย่านไม่ฉันขอเอาฉันติดอยู่ด้านนี้แล้วเป็นไรเนี่ยโอ้โห โอ้ยลงก่อน พอเหรออันนี้ไม่ใช่พอเหรอ นี่คือ เดี๋ยวไม่ใช่สอนแต่ละอะไรวะเนี่ย เสียเลสลีเสียเตียนของกิลมาฟิน2558นี่คือเตียน ใช่ อันนี้คือเตียนของมาบาซา007ดูรีบไปเลย มี เฮ้ยมีอะไรของฉันเนี่ยจะงนหมดแล้ว เดี๋ยวปั๊บ สันลาดาบาโทโบโดฉันว่านะฉันควรจะออกไปข้างนอกนะ แล้วฉันก็ควรจะไปตัดไม้สักหน่อยร้อนแล้วล่ะ โอ้ my god ไม้นี่ก็มีนี่นะตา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  โอ้ไม้นี่ก็มีฉะนั้นฉันจะเอาหัวต้นนี้แหละคนชั่วนั้นเป็นแบบนี้ มาจากต้นนี้ไม่จะเอาไปจากไหนยูฮูว่าเข้าบ้านดีกว่า อ๋ออีกเร็วเหรอไม่เอา จิ้นเป็นครั้งที่สองเนี่ยไม่ควร แล้วถ้าครั้งที่สามล่ะครั้งที่สามเนี่ยยิ่งไม่ควร โอ้จะบูดาบูบูบู โอเค ดับเบิลขี่พุย เดี๋ยวบึบโอเควันไป ตรง นี้ ช่วย ตู ทีโอเวอร์บีโทโท งามมันยอมมาชอบมาดมฉันจะเตรียมออกเดินทางคันนี้ ไปกันฉันจะออกเดินทางนะจะเป็ดบ๊ายบาย ฉันนอนเตะคิดดูมาฟินแป๊บ โอเคเจ้าเป็ดบ๊ายบาย บ๊ายบายนะเจ้าเป็ดฉันไปละลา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  โอ้ยเจ้าเป็ดโอ้ยเจ้าเป็ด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  double เจ้าเป็ดแล้วเจ้าบ้าเป็ดโอ้ยฉันบ้านะเจ้าเป็ด double นี่เอาไว้ใส่เรือเคาะดีกว่า เจ้าเป็ด double บัดเมื่อนเจ้าเป็ดบัดบัดเจ้ามาเจ้าบ้าเป็ดอ๋อมานี่ ตอนนี้นะฉันอยู่ประมาณตรงนี้เพราะฉะนั้นจะ waypoint ไว้ new แล้วก็เขียนว่า home นี่จะเบิบเบิบแล้วก็ให้เป็นสีแดงเลยจะเบิบ นี่คือ home เยฮู โอเคเราไปที่อื่นกัน เจ้าเป็ดเจ้าเป็ดเอ้ยเจ้าเป็ดอีกตัวนึงนะ อ๋ออยู่นี่ฉันเอามันไว้ตรงนั้นเอ้ยหนักจันโอเค เราได้ไข่มาอีกหนึ่งแต่เราเก็บไว้ก่อนละกัน โอเคเดี๋ยวฉันว่าจะออกไปข้างนอกแป๊บนะลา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 โอเค ตรงนี้ นั่นอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะฉันมาเห็นบ้านลอยฟ้าหรือว่าอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยเสียง เอ๊ะเสียงร้านไม่เคยดีฮะเหมือนพาดก่อนเคย เสียงอะไรอ่ะ โอ้ยแมงมุมแมงมุมแมงมุม part ก่อนมีไปแล้วไม่ใช่เหรอโอ้ยไม่ก็หนีหนีหนีสิรออะไร เอ้ยตรงนั้นเหมือนมีเกาะลอยฟ้าจริงๆนะนั่นน่ะใช่ไหม นั่นน่ะทุกคนเหมือนมีเกาะลอยฟ้าเลยแล้วเราไปกัน โอ้ยนั่นน่ะมันเกาะลอยฟ้าจริงด้วยอ่ะ โอ้จริงนะ เฮ้ยเราดูเหมือนข้างหน้าเราจะเห็นเป็นไบโอมสีแดงๆและบรรยานด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองไปกัน ว้าวไบโอมสีแดงด้วยโอ้ยสวยอ่ะไบโอมปาปาซ่าแฮะโอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งไบโอมปาปาซ่า โอ้ไบโอมปาปาซ่าใช่ไหมเนี่ยโคตรเจ๋งเลยอ่ะไบโอมปาปาซ่า โอเค ดูแต่ว่าตอนนี้เราต้องขับเรือ ฉันลืมตัวคาไว้ที่บ้านแล้วฉันก็ลืมหยาดไปเลยเดี๋ยวจะขอคาตัดต้นไม้ด้วยครับเรือ มี โอเคต้องขอขับเรือแป๊บ วับโอเคจะได้เรือเรียบร้อยจากนั้นเราก็จะเฮ้ย ฉันเป็นคนรักธรรมชาติฉันนั้นปลูกให้หมดเราจะเปิ๊บ เดี๋ยวเปิ๊บเดี๋ยวเปิ๊บมา จะวางเรือไว้ตรงนี้วางเสร็จแล้วฉันก็จะกินขนมงำงำงำ จากนั้นฉันก็จะ พูดเลยเธอบ่อยสมบ่อยเธอเธอ มันเดอ เรือจะบอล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  ดูมันตรงนี้นะ นั่นไง โอ้เจ๋งนะเอ้ยเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ซุมซุมดุม ดุมบุมบุม บุมโมเริ่มเริ่ม อมจะขอเป็นโสด แล้วสอนโทดี โอเค จากนั้นฉันก็จะ ดู โอ้ยทุกคนดูป่าตรงนั้นดิสวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวฉันจะถ่ายเป็นวิวสวยๆนะ โอเคประมาณนี้ สมาธิมชมมาชมมาชมมาโทโท บมาชมมาสโบเป็นนามาซาบะ นาจึงมาตุโบเดโจโด โดโบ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 โดโดไอ ฮะเจ้าไปซื้อมาโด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  โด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  โอ้ยทุกคนดูป่านั้นสิโคตรใหญ่เลยอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวเราจะรอภาษานะ ดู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 โอ้ยมีปลานะกินจะเลยอย่าเพิ่งดีเลยอย่านอกเรือนแล้วต้องไปตรงนี้ก่อน เดี๋ยว ขึ้นเรือโอเคไปกัน ดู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  โอ้ยฉันอยากกินปลาจะเลยแต่ก็กินไม่ได้ โอ้ยสวยมากเลยอะทุกคนดูทันนี้สิ โอ้ my god this is amazing world of the world เอ๊ะเดี๋ยวนะก่อนอื่นใครที่ดูถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะทุกคนอย่าลืมกดอย่าลืมกดอย่าลืมกดกดแล้วก็ไปกันต่อโอ้โห โอ้ โอ้ my god ทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนั้นเหมือนมีไฟไหม้ด้วยไฟไหม้อะไรวะเนี่ย ดูสิมันมีไฟไหม้อะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร โอ้ย ไฟไหม้แฮะไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรโอ้ยเอ้ยเดี๋ยวทำไมมีน้ำแข็งขึ้นอยู่เนี่ยช่างมันเถอะฉันกลับไปเฮ้ยมันมีน้ำแข็งก่อนตัวนั้นด้วยทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวน้ำแข็งมาได้ไงอย่าบอกนะว่าที่นี่มันคือหน้าหนาวนะเฮ้ยมีปะการังตรงนั้นด้วยใช่หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวฉันไปตรงนั้นดีกว่าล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 า นี่ปะการังหรือเปล่ายับ ด้วยปะการังเอ้าไม่ใช่นี่อะไรอ๋อไม่ใช่ปะการังมันคือใบไม้หล่วนน่ะ ฉันขอตัดต้นไม้นี้เดี๋ยว แมนเพิลวูดไม่รู้คืออะไรเฮ้ยได้ต้นอ่อนด้วยใช่ต้นอ่อน หมูไก่พันธุ์แกไม่รอดแน่เฮ้อจุ่ม โอเค การเข้าป่านี้ฉันต้องเป็นล่าเป็นสัตว์ต่างๆในป่านี้ฉันจะได้ปลอมตัวไปกับพวกมันได้อะไรเนี่ย ฉันจะได้ปลอมตัวไปกับพวกมันได้ที่ปุ่มอะไรนะฉันลืมแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยฉันปุ่มอะไรไว้อะฉันลืมหมดแล้วเนี่ย โอ้ยอะไรอะ ไม่รู้อะไรขึ้นจะช่างมันเถอะ โอ้ยไม่ใช่ ฉันตั้งปุ่มอะไรไว้เอออะไรเนี่ย ตั้งปุ่มอะไรไว้นะฉันลืมหมดแล้วเนี่ย โอ้ยอ๋อปุ่มอะไรอะ อ๋อปุ่มเลขศูนย์โอเคโอเค ฉันจะปลอมตัวเป็นไม่ปลอมดีกว่า โอเคเดี๋ยวฉันจะออกไปข้างนอกโอ้โหภูเขาสูงมากเลย อุ้ย มีแต่ปลาเจ๋งๆสวยๆนะเนี่ย โอ้ my god โคตรเจ๋งเลยเดี๋ยวฉันจะเดินป่า โอ้ my god โคตรสวย โอ้ยสวยมากทุกคน สวยมากเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีน้ำแข็งอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันทำไงดิ นั่นร่อนไปเลยแล้วกันโอ้ยโอ้ย โอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ my god ฉันทำไงดีเนี่ยตรงเนี้ยกระโดดตรงนี้โอเคแล้วฉันก็จะโดดบอดโดดเดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวปั๊บปุ๊บปลาเล็บปลาลบปลาจับฉันเป็นนักปีนเขาอันดับโลกได้ไหมครับ ขึ้นโคตรไว โอ้โอ้ โอ้ใช่ใช่ อดึบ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  เดี๋ยวนะนาฬิกาปลุกฉันเตือนแล้วว่าตอนนี้ถึงเวลานอน แต่เดี๋ยวฉันอัดคลิปอยู่นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะทุกคนน่าจะหลับกันหมดแล้วแหละ ตอนเวลาที่ฉันลงคลิปอะน่าจะดึกพอควร โอเคตอนนี้ฉันได้ขึ้นมาบนภูเขาเอเวอเรสต์แล้วทุกคนเย้ฮูเป็นไงล่ะฝีมือฉัน ดูสิพวกเรานั้น ได้ขึ้นมายันภูเขาเอเวอเรสต์เอ้ยไม่ใช่ดิมันเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในโลกแล้วมันเนี่ยดูสิ มันเป็นภูเขาที่สุดแล้วสูงที่สุดในโลกเลยเมื่อกี้จะพูดผิด โอ้เราได้ขึ้นมาแล้วอย่าฮู้เดี๋ยวเราจะลงไปกันดีไหมอ่ะทุกคนดีปะเออก็ดีนะ มาดูกันว่าเราจะลนกระโดดลนได้ไหมมากัน เดี๋ยวฉันจะให้จากอนไปถ่ายอยู่ตรงนั้นนะ เราแป๊บหนึ่งโอเคฉันให้ถ่ายตรงนี้ละกัน จะล่วงลงไปภายใน3 2 1ดู อูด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 ู สวัสดีทุกคนฉันมาหานายแล้วนะ เดี๋ยว โอ้ฉันมากระโดดร่มนะหวัดดีหวัดดีดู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  โอ้ยสวยมาก โอ้ย โอ้โหโคตรสวยอ่ะ โอ้ my god สวยกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อก็เล่นดิ้นอย่างลุ่มนวล ว้าวชมไม่ชมมาสิสวยจริงๆโอ้ my god โอเคฉันตื่นแล้วเฮ้ยตอนนี้มันมืดแล้วนี่นาเดี๋ยวฉันจะวางเต็นท์นอนดีกว่า เอ้ยอะไรเนี่ย ฉันจะปิกนิกนอนหาที่นอนนะเอ้ยแต่ก่อนอื่นจะขอขับถอดก่อนเพราะว่ามืดมาก โอเคฉันจะหาที่นอนโดยการขุดหลุมอยู่ไม่ให้ monster เกิดนะ ที่ขุดหลุมอยู่แถวนี้ละกัน โอเคฉันจะอยู่แถวนี้เลยโอเคมานอน โอเค ฉันจะนอนแล้วนะทุกคน ฝันดี โอเค ใครที่ดูคลิปนี้จบก็อย่าลืมกดไลค์กับ subscribe ด้วยนะ เดี๋ยวจะทำคอนเทนต์นี้เยอะเลยนะ แต่อาจจะหยุดสักพักหนึ่งเพราะว่าฉันไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่นะ โอเค เดี๋ยวฉันนอนแล้วเดี๋ยวก็ปิดคลิปแล้วนะ บ๊ายบาย let's go ปึ๊บ โอเค โอ้ย ก็เฟ้ย หลับสบาย ฮูฮูฮู บ๊ายบายทุกคน ด้วย ฉันไปนอนละ